สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคน พวกคุณน่าจะเคยดูแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่มาจากทีมผู้ทำโดย Rooster Teeth ที่ทำแอนิเมชันเรื่อง RWBY ก่อนที่เรื่อง RWBY Volume 9 จะมา พวกเราจะพามารู้จักกับตัวละครที่มีชื่อว่า Ruby Rose เด็กสาวตัวเล็กใจใหญ่ที่มีอายุเพียงแค่ 16 ปี ที่มีอาวุธ คู่ใจของเธอคือเคียว หรืออีกชื่อเรียกว่าคาสันโรส หรือเรียกง่ายๆว่ากุหลาบเสี้ยว ครอบครัวของเธอ ก็จะมีพ่อไทหยางชาลอต แม่ซัมเมอร์โรส พี่สาวต่างมารดาหยาง และลุงลุงโคส ความเป็นมาของ Ruby Rose Ruby Rose ได้เปิดตัวครั้งแรกที่เธอกำลังยืนอ่านหนังสือภายในร้านแห่งหนึ่ง เธอได้เอาอาวุธออกมาใช้ครั้งแรกตอนที่สู้กับคนร้ายภายในนอกร้าน เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเอามากๆ เธอได้ความใฝ่ฝันมาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เธอได้อ่านกับพี่สาวของเธอในตอนวัยเด็ก เธออยากเป็นฮันเตอร์ เหมือนกับแม่ของเธอ
I miss you too. Haven't gotten kicked out of Beacon yet, so that's cool. I think being on a team with Yang helps. I keep her in line. That was a joke. We've also stopped some bad guys too. I guess it's like they say, like mother, like daughter. It was good to talk.
ตามหลักจริงๆแล้ว Ruby Rose เคยมีแม่ มีช่วงหนึ่งแม่ของเธอได้รับภารกิจลับมาภารกิจหนึ่งที่เธอไม่รู้มาก่อนว่า ถ้าเกิดไปแล้วอาจจะไม่ได้กลับมาเจอหน้าลูกอีก พวกเราคงเห็นได้ชัดว่าตรงหน้าหลุมศพของแม่ เธอได้ตายไปแล้ว หรือไม่ก็บางคนอาจจะสันนิษฐานว่าแม่ของเธอได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยที่ทางเรายังไม่ทราบว่า แม่ของเธอได้ตายไปหรือหายตัวไปกันแน่คำตอบก็ต้องรอดูในวอลลุ่ม 9 ของเรื่อง RWBY ที่กำลังจะมาอีกไม่ช้านะครับผม พวกคุณเคยดู RWBY volume ไหนกันบ้างตั้งแต่ 1 ถึง 8 สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ในใต้คลิปนี้ และแต่ละ volume พวกคุณชื่นชอบตัวไหนเป็นตัวพิเศษในแต่ละ volume ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ในใต้คลิปนี้เช่นกัน ก่อนจากลาก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Blake Hunter ได้มีทำคลิปประวัติรีเมค RWBY ต่อๆกันไป ในวันนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
Pieces and bits became whole. But there was more going on than the work at hand. What I learned had to do with the strength of the soul. There's a light that shines, and its power is mine. Though our bodies weak and breakable, the spirit is indomitable.